นานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
เป็นมัมมี่แล้วครับไม่ไม่อยากให้เป็นมัมมี่เป็นอย่างอื่นได้ไหมครับ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ๊ยไม่ได้ลูก
สวัสดีค่ะมัมมี่ทั้งหลาย วันนี้อยู่กับอีจันบันเทิงพาเข้าด้อมค่ะ ไหนไหนไหนใครเป็นมัมมี่น้องเจมินายบ้าง ยกมือขึ้นแสดงตัวหน่อยเร็ว แอดรู้นะคะ ว่าเป็นมัมมี่กันเต็มไปหมด คนอะไรมันจะน่ารักน่าเอ็นดูได้ขนาดนี้ ขนาดแอดยังโดนตกกลายเป็นมัมมี่ไปแล้วค่ะ แต่หลังๆน้องเจมินายเขาเริ่มจะอยากโต จนตอนนี้อยากกลับตัวเปลี่ยนโพเลยค่ะ ไม่ปงไม่เป็นมาแล้วแม่อะ
หมีพร้อมทำท่าเงี้ยวๆหน่อยได้ไหมคะ
น้องเมย์รักมัมมี่นะครับเงี้ยวๆครับ
น่ารักที่สุดเลยขอบคุณค่ะ
เจมินายนรวิชญ์ ทิติเจริญลักษณ์ศิลปินชายมากความสามารถ ทั้งผลงานเพลง ผลงานการแสดง ถือว่าเจมินายทำได้ดีไปหมด จนคว้ารางวัลต่างๆ มากมายเลยค่ะ หล่อออร่าแบบหล่อสะพรึงขึ้นทุกวัน จน damage กระแทกใจไม่ไหวแล้ว
มันต้องยอมให้เธอและที่เธอต้องรับไป ก็คือใจฉันไงคือฉันน่ารัก
เจมินายเริ่มเข้าวงการจากการแข่งขันรายการ Thailand School Star และเริ่มเป็นที่รู้จักจากซีรีส์เรื่องแรกอย่างแฟนผมเป็นประธานนักเรียน ที่สร้างรอยยิ้มให้แฟนๆ และเรียกคะแนนความน่ารักในบทบาทของติน ประธานนักเรียนที่มี character แบบสุขุม รับบทคนแอบชอบที่มีความขี้เก๊กเล่นตัวนิดๆ ที่เล่นได้น่ารักแบบเบอร์ใหญ่ ซึ่งเข้ากับเจมินายแบบสุดๆ แถมยังประกบคู่กับหนุ่มโฟร์ทณัฐวัฒน์เลยได้เคมีความเข้ากันที่ลงตัวมากๆ ตกสาววายเข้าด้อมจนตายเกลี้ยง ต่อแถวเป็นมัมหมี่กันหมดเลยค่ะ
ไม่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 เข้าใจคืออะไรที่เธอจะบอก Yeah tell me what you want จะบอกให้
ตลอดเวลาตั้งแต่ซีรีส์เริ่ม on จนซีรีส์จบ เจมินายก็ได้แฟนคลับเพิ่มมาแบบเยอะมาก เรียกได้ว่าไปที่ไหนคือคนแน่น แทบห้างจะแตกเลยทีเดียว จนเกิดเป็น fan meeting ของซีรีส์ขึ้น เนื่องจากซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ทั้งตัวเรื่องและเพลงประกอบน่ารักมากๆ อย่างเพลงที่หนุ่มเจมินายร้องเองอย่างเพลงรักฮุกก็เป็นที่รู้จักและมีคน cover ตามมากมายเลยค่ะ
Love, love, I need somebody to love แต่คนนั้นต้องเป็นเธอ
หลังจากจบซีรีส์ เจมินายก็เริ่มทำงานเพลงออกมาให้แฟนคลับได้ฟัง และจัดคอนเสิร์ตใหญ่ที่ Impact Arena ร่วมกับหนุ่มโฟร์ทหลังจากที่เป็นที่รู้จักได้ไม่นาน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่โด่งดัง และมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างรวดเร็วและเหนียวแน่นมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
จากเธอนั้นยังว่างอยู่ให้ฉันให้ฉันเข้าไปดู
ด้วยความน่ารักสดใส หล่อและตลก คนอะไรมันจะครบขนาดนั้นคะเนี่ย มาไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับแต่ละที ก็เป็นมีมได้ตลอด คำพูดคำจาคือสุดๆ จนเคยโดนแซวว่าเป็นลูกหลานพี่กระเทยบ้าง พี่กระเทยเลี้ยงมาบ้าง จริตของน้องเนี่ย มันไม่เหมือนใครจริงๆค่ะ จนเกิดคำพูดติดปากว่าจริตเจมินาย แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าจริตเจมินายเป็นแบบไหน เดี๋ยวแอดพาไปดูค่ะ
โอ้โห สีเสื้อแซ่บมากไหม
นี่แบบใหม่แบบสับนะจ๊ะ <laughs> บูลลี่อ่ะบูลลี่จี้
ทีนี้พรุ่งนี้วันสงกรานต์แล้วนะ พรุ่งนี้สงกรานต์
ลิลดาเธอจะโดนฟ้องนะ
เธอจะโดนฟ้องนะเธอรู้ตัวไหม
ตัวมัมโนหนึ่ง ตัวมัม
ขอบคุณนะแม่ แต่ไม่เป็นไรเก็บไตไว้ฉี่
อีกตำนานที่เป็นไวรัลที่คนพูดถึง คงจะเป็นเปลี่ยนตาสองชั้นเป็นตาชั้นเดียวละมั้งคะเนี่ย ซึ่งแอดกำลังคิดว่า เอ๊ะ มันเป็นความสามารถหรือว่าอะไรกันคะเนี่ย แต่คือพอทำปุ๊บบุคลิกเปลี่ยนปั๊บเลยนะคะ เท่เกินคุณนะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
แอดว่าสิ่งที่ทำให้เจมินายเดินทางตามเส้นทางฝัน มาไกลและมีแฟนคลับที่รักได้ถึงขนาดนี้ คงไม่ได้มาจากหน้าตาเพียงอย่างเดียวแน่ๆค่ะ คงเป็นเพราะความน่ารักน่าเอ็นดู ความตลกขี้เล่นของน้องที่มีต่อแฟนๆ จนทำให้ทุกวันนี้น้องเป็นอีกหนึ่งไอดอลของเด็กรุ่นใหม่เลยค่ะ
Put your hands up in the air, put your hands up in the air, hand เอา hand hand เอา hand hand
ยังไงแอดก็ขอเป็นมัมหมี่น้องเจมินายด้วยคนนะคะ แต่แอดว่าช่วงนี้เจมินายเนี่ยกำลังจะไม่มีแม่หรือเปล่าคะเนี่ย เพราะว่ามัมหมี่ขิดกันหมด ช่วงนี้หล่อออร่าจนไม่มีใครอยากเป็นมัมหมี่แล้วค่ะ แอดขอไว้เลยนะคะ อย่าเพิ่งรีบโตได้ไหมลูก อยู่เป็นเด็กน้อยของมัมหมี่ก่อน และครั้งหน้าแอดจะพาทุกคนไปเข้าด้อมไหนอีก หรือจะมีใครอยากป้ายยาด้อมไหนให้แอดไปตาม เม้นมานะคะ ยินดีเข้าทุกด้อมเลยค่ะ
อึ่งอ่างกะปีกะปออึ่งอ่างกะปีกะปอกะปีกะปอมารอน้ำฝนเฮ้ยอึ่งอ่างน่ารักแสนซนอึ่งอ่างน่ารักแสนซนกะปีกะปอโดนรถเหยียบตาย